สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารขายมาทำอาหารทานกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้มาทำพล่ากุ้งค่ะวันนี้ เมนูกุ้งพล่ากุ้ง มีกุ้ง ใช้กุ้ง 8 ตัว จานหนึ่งเราจะขาย 100 บาท 80 บาทถึง 100 บาท จะใช้กุ้ง 8 ตัว กุ้งตัวใหญ่ค่ะ กุ้ง กิโลละ 250 ถ้าช่วงที่แพงก็กิโลละ 300 ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ เรามาลวกกุ้งกันก่อนค่ะ น้ำที่เราตั้งไว้แล้วเดือดแล้ว กุ้งลงไปลวกเลยค่ะ เร่งไฟขึ้นหน่อย โอ้โห กุ้งเด้งสวยมากเลย ถ้ากุ้งแค่ลวกจะสุกมากนะ แค่นี้พอค่ะ กุ้งที่เราลวกเมื่อกี้นะคะ ใส่ถาดยำไว้เลยค่ะ กุ้งเด้งๆ ไม่ต้องสุกมาก สุก สัก ไม่ต้องสุกมากนะคะ แค่ลวกแค่เด้งแบบนี้ค่ะ โอเค ใส่ กระมังไว้ เอามาหั่น ผักกันเลยค่ะ ผักนี่ ใส่ ต้นหอม สัก ต้นหนึ่งพอ ผักชีใบเลื่อยค่ะ สัก2ต้นนะ ผักชีใบเลื่อย2ต้น หั่นเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ หอมใหญ่ค่ะ ใส่สักแค่นี้พอเนาะ ค่ะ หอมใหญ่ใส่ลงไป ใส่ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ด้วย ตะไคร้ใส่ลงไป สะระแหน่ สะระแหน่ค่ะ น้ำยำ เราจะใส่พริกเผาด้วยนิดหน่อย น้ำยำสูตรของเราทำมาให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะคะ น้ำยำสักช้อนหนึ่ง ช้อนครึ่งก็ได้ เราจะใส่พริกเผาด้วย ละลายพริกเผาก่อน ละลายใส่กับน้ำยำเราเลย โอเค เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน น้ำยำน่าจะไม่พอ ใส่อีกสักนิด ครึ่งช้อน คน ชิมดูสิ โอเคเลย เติมน้ำปลาสักนิดนึง ขาดความเค็ม นิดเดียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พล่ากุ้ง ยังไม่เสร็จก็ ตกแต่ง จะโรยด้วย อะไรล่ะ ถั่วลิสงค่ะ โรยถั่วลิสง แล้วก็ใบสะระแหน่ ตกแต่ง อีกนิดนึง เพื่อความสวยงาม ตะไคร้อีกนิดหน่อย แกะก็แกะออก โรยด้วยตะไคร้นิดนึง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะ ช่วยกดเป็นกำลังใจด้วยค่ะ